สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้แม่สิมาเปิดส้มให้เบิ่งครับส้มกระดูกแม่สุกส้มเอ้ยแหนมกระดูกอ่อนแม่เนาะ
ทอด อืม
ว่ามันเป็นแล้วหรือบ่ทันเป็น นี่
นี่มาเบิ่งกันเลย
ครับ
หอม ชิมนะ
ซิมเบิ่งก่อนแตะๆ
โอเค เป็นน้ำนี่จุงลุงเสียบ
เด้โอ
เออนี่จังสิเออเป็นน้ำ
้ แหนมกระดูกนะครับ พวกนี้มันต้องนำไปทอดบ่อ้วน
จ้ะ อืม คืออันนี้บ้านเฮานี่
จ้ะ อือหือหอมว่ะ หอมเลยอ้วน
เนาะหอม
ว่าแม่ดูทอดนิ้ว
มันสิก็คือส้มงัวนี่แหละเนาะเว้ย หอม ขาวออกปะดี
หอมครับ นี่แหละครับ เป็นเรียบร้อยครับ
ทอดกี่อันป๊าป๊า
ทอด
ทอดใส่ห่อข้าวด้วยนะ
ทอดสามอัน
อะไรนะ
จ้ะ
เอานั้นใส่ตู้ไว้
ทอดเลย นี่แหละครับ
เป็นเฮาพอเฮาเป็นจั่งซี้แล้วเฮาอั่นทอดบ่เบิดเฮาก็ไปใส่ตู้ไว้
พอมันเป็นแล้วก็เก็บใส่ตู้ได้เนาะเฮ้ยเนาะ
จ้าใส่ตู้เลยใส่เลย
นี่ สีสวยงามเลย
ดูดหมูจุบๆ
จ้ะ เดี๋ยวแม่สินำไปทอดเด้อครับ เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเฮาสิคลุกกับแป้ง
อ๋อคลุกกับแป้งก่อนบ่
แป้งทอดกรอบคลุก
อ๋อ แม่ก็เอาแป้งคลุก
คือน้ำแหนมเฮานี่ล่ะ
โอ้ก็คลุกกับน้ำแหนมแม่
อืม
หอมครับ เพื่อคลุกสิให้มันเป็น
อืม
นั่นเนาะเพื่อจะไปทอด
ชิมแล้ว ไปให้ไปทอดกันเลย
จ้ะ
ไป
วันยิบกระดาษเช็ดชู่ให้เข้าเนี่ย
นะ ตั้งน้ำมันให้เดือดแล้ว
ครับแม่ก็ตั้งน้ำมันให้เดือดครับ เอาหมูลงเลย โอ้โห ชาเลยครับ แหนมกระดูกอ่อนทอดใช่ไหมอ้วน
จะ ที่แป้งนี่มันก็จะนัวอันที่เปรี้ยวๆแป้งแหละ
อ๋อแป้งมันก็เหนียวออกเปรี้ยวๆออกสมๆแหนมๆน้ำแหนมอะครับพี่น้อง
มันก็สิออกน้ำส้มแหนมเลย
อืม
โอ้
สีสันหน้าตาครับโอ้โห หอมครับหอมก็ยัง
หอมนะ
หอมหอม หอมก็ยังสมก็ยังแหนมแต่มัน
แต่มันเป็นผสม
เย่
เป็นไงอันนี้
หอมก็ยังปลาสมไหมเฮ้ย
อืม เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะให้แป้งกรอบก่อนใกล้จะได้แล้วแหละ
แม่ว่าให้แป้งกรอบก่อนครับ
เป็นไหม
ไหนดูดิตักขึ้นมาให้พี่น้องมึงดิ
เนียนปะ แดงจุ้มกุ้มเลยนี่
ใกล้ เนี่ยครับ
น่ากินไหมจะสุกแล้ว ไปอีกสักพักหนึ่งก่อน
ทอดอีกสักพักนึงครับเดี๋ยวแม่ก็จะเอาขึ้นแล้ว ให้แป้งมันกรอบกว่านี้จักหน่อย เนี่ยพี่น้องแม่ก็ทอดมาได้สักพักหนึ่ง สีสวยงามครับ
แป้งกรอบแล้วนะนุ่ม
กรอบ ผมลองซิมเมืองเมื่อกี้ ขนาด
แป้ง
แป้งมันน่ะพวกเศษแป้งมันน่ะ โอ้โห ยังแซ่บครับ
มันรสชาติไปน้ำแหนมเลย
รสชาติออก ไหนล่ะพี่น้องบอกว่าแหนมน่ะเอาแหนมทอดธรรมดาบ้านเฮาน่ะจักสิบอกว่าจั่งใด สวยงามปิดแก๊สแล้วบอกว่า
เดี๋ยวจ้ะ
ทิมไว้สะเด็ดน้ำมันก่อนเด้อพี่น้องเนี่ย แม่ก็ ทิมไว้สะเด็ดน้ำมันก่อน ตักขึ้นมา น้ำมันแม่ทอดด้วยน้ำมันหมูนะครับ น้ำมันหมู แม่บ่ ซื้อน้ำมันพืชนะครับแม่ซื้อกากหมูมาเกี่ยวเอาน้ำมันมันเองมันก็ยังได้
บ้านๆ60 บาทได้บักโดน
60 บาทก็ได้
เป็นเดือนเลย นะ
หม้อน้อยหม้อนึงครับ มันก็ดีครับเฮาเอาไว้ ผัดไว้แกงโอ้ยไว้ผัดไว้หยังเนาะ
เออ
นี่
ไป
สุดยอดเดี๋ยวแม่ไปใส่จานให้มึงรอให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ โอเคเป็นเสร็จเรียบร้อยแม่ก็เอามาใส่จาน สีสันหน้าตาแม่
แหนมทอด
หมูทอด
กระดูกหมูทอด
อลังการครับ แหนมหมูกระดูกอ่อนแม่ ทอด นี่พี่น้องซิมา
ใส่แป้งโกกิก็ได้ เป็นใส่แป้งกรอบ
แซ่บ ทอดแป้งพี่น้อง สวยงามครับเนี่ย
มันเดี๋ยวสิชิมเบิ่งว่ามันแซ่บนะ
จ้า
มันสิละลายในปากมันนิ่ม
มันก็บ่ถึงละลายปานนั้นหรอกมันก็นิ่มๆอร่อยถูกใจ ครัวบ้านๆอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวแม่สิตำบักแตงให้กินอีกเมนูหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจะมากินข้าวกับแม่เด้อขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆอันไหนบ่ถูกใจขออภัยไว้นำครับอันไหนถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่นำเด้อครับเด้อขอบคุณครับ แหนมหมู
น้ำกระดูกหมู
กระดูก แหนมกระดูกหมูอ่อนนั่นแหละครับ ตามที่แม่บอกนะครับขอบคุณครับ
บาย